สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาต้มยำ เป็ดจ้า ก่อนอื่นดิฉันก็จะใส่ ตะไคร้ ใบมะกรูดหอม เพิ่มความเผ็ดร้อนพริกสดลงไปเลยจ้า จากนั้นดิฉันก็จะใส่เครื่องต้มยำไปค่ะ เสร็จแล้วเรารอให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีจ้า หลังจากน้ำต้มยำเราเดือดแล้วเราก็จะใส่เป็ดไปเลยจ้า เป็นกระดูกค่ะ กระดูก ต้มยำซดน้ำร้อนๆค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เป็ดสุกแล้วค่อยมาเติมรสกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ หลังจากเราต้มเป็ดเราสุกดีแล้วนะคะ ก่อนเราจะทานเราจะบีบมะนาวเอาค่ะ ชิมก่อนค่ะ สุดยอดเลยจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบ ผงนัวก็ใส่ผงนัวนะคะ ตาปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ดิฉันจะบีบมะนาวสดๆใส่ก่อนทานนะคะ เพราะว่าต้มไปเดี๋ยวจะขมจ้ะ ชอบเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากตามสบายเลยจ้า ถ้าไม่ชอบ มะนาวก็เป็นมะขามก็ได้จ้า จากนั้นเราก็จะใส่ผักชีฝรั่งลงไปค่ะ ปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะ ต้มยำเป็ดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ